ัวนะเป็นต้อลมนะคะรักษาไม่หายนะคะอยากแนะนําว่าสกายบิดดีจริงๆค่ะต้อลมที่เป็นตัวเขาขาอยู่หางตาของเราเนี่ยค่ะหายเวลาเรามองแสงสว่างเวลาเราเพ่งมากตาจะหีแล้วก็เวียนหัวตาเนี่ยคันตลอดบางครั้งก็นั่งอยู่ดีน้ําตาก็ไหลไปเจอสกายบิตเนี่ยค่ะทานไปได้ประมาณ4วันนคะคะรู้สึกตาดีขึ้นใสขึ้นแล้วดิชันทานแล้วรู้สึกดีจริงค่ะและ,และประกันร้อเปร์เซ็นต์เลยค่ะดันมีัน เริ่มทานสกายดิบมาเรู้สึกว่าสายตาเห็นชัดขึ้นนะคะแากที่เคยติดแว่นตอนนี้คือไม่ต้องใช้แว่นขอแนะนำมากของเขาดีจริงค่ะเป็นฝ้าเป็นจุดๆๆตาไหลตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยกินยาบางทีดีขึนก็เลยก็ยังไม่ไปรอบไม่ได้รอบอ่ะทีนี้ก็ดีขึ้นแล้วมองเห็นแล้วตอนนี้ย